สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็อยู่กับเกม LINE Rangers นะครับอยู่กับผมคารุคุงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเพิ่มโอกาสฮีโร่แสงนะครับ เป็นแสงเก่านะทุกคนก็เป็นมูนฮองกี้กับลิงคัสนะครับ ก็เป็นลิงที่ summon ต้นไม้นั่นแหละทุกคนแล้วก็เป็นตัวการบินอย่างมูนฮองกี้นะครับ ก็เข้าเกมมาตอน สิบโมงก็มีให้อัปเกรดนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตั๋วที่เราเก็บไว้นะครับ ทุกคนผมก็สุ่มนะ ผมยังไม่มีการบินครับทุกคน ก็ผมอาจจะเป็นคนแรกๆที่สุ่มเลยก็ได้นะ ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าก็มีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับทุกคน ก็มีเพิ่มโอกาสมูน work from home นะครับ ก็เพิ่มเพิ่มโอกาสสามวันนะครับ ส่วนธาตุแสงรู้สึกธาตุแสงจะมาติดต่อกันสองเดือนนะทุกคน ตัวที่ผมอยากได้ก็เป็นมูนฮอกกี้นะครับ ก็เป็นตัวกันบินที่ดีนะครับ ทุกคนก็เอาเรื่องอ่ะ สี่สิบห้าตัวครับทุกคน ก็ผมยังเก็บในด่าน stage หลักได้อีกนะทุกคน ก็น่าได้อีกประมาณสิบห้าตัวนะครับใน stage หลัก ผมก็เก็บไว้นานทุกคนเผื่อมืดมันมาไม่รู้มาเปล่านะทุกคน โอเคไป ตัวบินนะครับ ก็ตัวนี้ก็ดีอยู่นะใน guild war ใช่ไหมไปครับอีกห้าตัวเรา ขอตัวไหนก็ได้อะสักตัวนึงไง จะได้หรือเปล่า มาหัวแดงมาเชียว ผมก็จะเก็บเพชรไว้รอโคโบหน้านะครับทุกคน ผมก็ไม่ใช่เพชรสุ่มนะ โคโลโบหน้าอาจจะเป็นโคโลโบดีก็ได้นะครับทุกคน ก็เก็บเพชรไว้ทุกคน แบม มูนนักมายากล มันอยู่ในตู้เพิ่มโอกาสน้ำไม่ใช่หรอ มาไงเนี่ยเฮ้ย ครับ รอบต่อไป นี่รอบสี่แล้วใช่ไหม แอมหืมเจ็ดดาวล้วนๆเจ็ดดาวสีฟ้าซะด้วย เอาไปย่อยอะไรของน้อยนะทุกคน บึ้มหรือผมเปิดไวเกินวะเนี่ย <laughs> ก็เปิดเกมตอนสิบโมงผมก็เข้ามาสิบโมงนะครับทุกคนก็อาจเป็นคนแรกที่สุ่มก็ได้นะ ขิงเท่าไหร่ไป แบม หมดพอดีตัว โอเค ตัวเดิมเนี่ยเหลือสิบตัวเนี่ย <laughs> อย่างรวดเร็ว อ่ะใช้เทคนิคกดยกเลิกซะหน่อยนะ เหมือนเป็นการเขย่าตู้ไงทุกคน ไปเลยไปเลย ขอเถอะโอ้โหอุตส่าห์เก็บมาตั้งนานแล้วเนี่ย ทีมผมมีอาม่าตัวเดียวนะโอ้โหมูน มูนนักท่องไปหา ไม่ใช่มูนอะไรฮอกกี้นะ <laughs> มารอบสุดท้าย เรียบร้อยเจ๊งครับทุกคน <laughs> โอเคครับ แล้วก็ดูตัวที่เราสุ่มได้นะ ตัวที่เก็บมาอย่างยาวนานก็สุดท้ายเริ่มจมนะครับ ลองติ๊กเองนะ เจ็ดดาวด้วยนะครับ มีแปดดาวติดมาตัวเดียวเอง โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ก็คลิปนี้ผมก็ มาสุ่มให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ทุกคนก็เกลือนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ไม่เจอนานนะทุกคน